นี่ อะไร ฉันมาแล้ว เป็นไรของมัน ดูกล้องต่อ หนานี้ จะเข้าไปแล้วนะ นี่ ฉันเข้ามาแล้ว กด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  เนวเนวเนว เอือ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  infinity เอือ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  ฉันเข้าผ่านทีวีแล้วนะฉันจะเข้าเกม ไปตายซะหนานี้ กดนะ ไม่ไม่ไม่ no สวัสดี อะไรของมันวะไม่รู้ดิ แหละ หัวเต็มเต็ม ไม่รู้ ฝากไว้ก่อนเถอะ เป็นอะไรของมันเย่ เอ๊ะ มันคืออะไร อ่านหนังสือ เข้าร่วม โอ้แค่เด็ก ยิง เตอเลย ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยไปแล้ว บูท ให้ฉันฆ่าแกซะดีๆฉันรู้ว่าแกแพ้อะไร ด่านนี้ ฉันจะกินคุกกี้ ไม่ไม่ไม่ แกแปม ระเบิด เอือเอือเอือ อะเอือโออะเออูอะโอโออูอะอะเอือเอเออะโอเออะ อะทำไมแก ติง ตัง ติงตังตังติง คุณชนะ อ่ะพอละพอละ